รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเข้ามา คนที่เข้าใจ ห่วงใยดูแลสุขภาพกาย ด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ชาขาวผสมสมุนไพรเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวาพบกันเป็นประจำเช้ามืดวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ทางช่อง สามสิบสาม กับดิฉันสิริบุญณัฐพันธ์ก็มาฟังเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ ซึ่งวันนี้จะพาไปรู้จักกับเจ้ายาที่ช่วยในการนอนหลับ แต่ว่าถูกนำมาใช้ในเรื่องของการเป็นยาเสียสาว เดี๋ยวให้มารู้จักกันว่าเจ้ายาตัวนี้มันคือยาอะไรทำไมถึงกลายเป็นข่าวคราวโด่งดังกันได้นะคะ นอกจากนี้แล้วข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์วันนี้เราเริ่มต้นมาตื่นนอนมาถามก่อนเมื่อคืนนอนกัดฟันกันบ้างหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าการนอนกัดฟันเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณว่าคุณมีปัญหาสุขภาพในหลายเรื่องทีเดียวนะคะ ปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรและอันตรายขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามกัน นอกเหนือจากเรื่องของการนอนกัดฟันแล้ว มา ลองฟังหูตัวเองกันสักนิดนึง มีเสียงวิ่งวิ่งวิ่งอะไรในหูบ้างหรือเปล่า ถ้ามีเสียงอะไรอยู่ในหูเราทั้งๆที่ ไม่เห็นมีใครก็ได้ยินเลยเนี่ย ก็แปลว่าเรากำลังมีความผิดปกติเกิดขึ้น ซึ่งเสียงวิ่งในหูเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าหูเรามีปัญหาอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะไปถึงสมองถึงโพรงอะไรต่างๆมากมายทีเดียว เป็นปัญหาสุขภาพรุนแรงเหมือนกัน ไปติดตามรายละเอียดได้ นอกจากนี้แล้วปิดท้ายการเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดกันบ้างค่ะ หลายๆคนบอกว่าโอ้โหยืนผัดกับข้าวนานๆขายของทำนู้นทำนี้มันมีเส้นเลือดขอดเกิดขึ้น บางคนบอกเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแค่ไม่สวยเองแต่จริงๆแล้วการที่มีเส้นเลือดขอดอยู่ที่ตามขาตามแขนของเราเนี่ยมันบ่งบอกว่าเรากำลังมีปัญหาขั้นรุนแรงเหมือนกันนะคะ แต่รุนแรงขนาดไหนเป็นเพราะอะไรติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์นี้ค่ะ
งานวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร The Lancet ระบุว่าภาวะเสียงดังในหูแบบเรื้อรังหรือทินนิทัส คืออาการได้ยินเสียงในหูโดยไม่มีแหล่งเสียงจริง เช่น เสียงหวีด เสียงลม หรือเสียงชีพจร ถ้าเป็นเสียงที่เต้นตามจังหวะชีพจรอาจบ่งชี้ถึงบางโรค เช่น หลอดเลือดในสมองโป่งพอง เนื้องอกประสาทหูชั้นใน โรคหลอดเลือดสมองผิดปกติ เอ วี เอ็ม ภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูง ดังนั้น ถ้ามีอาการเสียงในหูควรรีบไปพบแพทย์ ข้อมูลจากศาสตราจารย์แมนฟรีดินี ประเทศอิตาลีเปิดเผยว่า การนอนกัดฟันอาจส่งผลต่อสุขภาพได้ตั้งแต่ฟันสึก ผิวเคลือบฟันกร่อน เสียวฟัน ถ้าปล่อยไว้นานอาจอักเสบถึงชั้นโพรงประสาทฟัน นอกจากนี้การนอนกัดฟันอาจเป็นสัญญาณเตือนปัญหาสุขภาพ ได้แก่ หนึ่ง ความเครียด วิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า สอง ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ เพราะการขาดออกซิเจนในระหว่างการนอนหลับอาจกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกร สาม การขาดวิตามินดีและแคลเซียม วิธีหยุดนอนกัดฟันทำได้โดยใส่เฝือกสบฟัน ลดความเครียดและวิตกกังวล เข้านอนให้เป็นเวลา หลีกเลี่ยงการนอนคว่ำข้อมูลจากเมโยคลินิกศูนย์การแพทย์ในสหรัฐอเมริกาเตือนว่าเส้นเลือดขอดถ้าปล่อยทิ้งไว้อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อน เช่น แผลเรื้อรังเกิดจากการไหลเวียนเลือดไม่ดีทำให้แผลหายช้าและเสี่ยงติดเชื้อ เกิดการอักเสบและลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำ ลิ่มเลือดที่ก่อตัวในหลอดเลือดดำลึกอาจหลุดไปยังปอด เกิดอันตรายถึงชีวิต ข้อแนะนำคือ หนึ่ง ออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สอง หลีกเลี่ยงการยืนหรือนั่งเป็นเวลานาน สาม ยกขาสูงเพื่อช่วยให้เลือดไหลกลับไปสู่หัวใจได้ดีขึ้น สี่ ถ้ามีอาการเส้นเลือดขอดควรรีบปรึกษาแพทย์
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา